ปอกหน่อไม้จ้า บรรยากาศ ใจเบิ่งบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเนาะค่ะ หลังจากที่ฝนตกลงมาเมื่อวานนี้จ้ะ ตกค่อยๆ จ้ะ พาปอกหน่อไม้ เป็นหน่อนางดินนะคะ มื้อนี้ฮ้อนบ่แฮงจ้ะ ฝนตกมื้อวานนี่ ตกค่อยๆ จ้ะ พอได้ซุ่มได้เย็นนี่จ้ะ แต่ว่าซุ่มบ่แฮงนะคะ ว้าว พี่น้องจ้า นี่จ้ะ งามๆ แกงแซ่บแท้เด้อจ้ะนี่ หน่อมันอันนี้ แห้งแล้งคัก ฝนตกมื้อวานก็ตกค่อยๆ จ้ะ ตกแต่ทางอื่น หน่อไม้ไผบ้านนี่ปอกนี่ มันก็จะมีอันนี้แน่ นี่จ้ะ อ่อนๆเลยนะคะนี่ ถ้าฝนตกลงมามันก็จะออกหน่อหลายจ้ะ อันนี้มันบ่ค่อยมีอันนี้ แต่หน่อนางดินกำลังสิโผล่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มจ้ะ โอ้ มันคือเฮาเอามีดปาดเลยจ้ะ นี่ แกะออกมา นี่ อันนี้คือไผ่กิมซุงจ้ะนี่ แม่น เขียงมันน้อยโพด มาแล้ว อยู่บ้านฮ้อนเด้ <laughs> ไฟดับติ
บ่
ไฟอยู่บ้านดับ พี่ไปโรงเรียนบ่นี่
อืม พออยู่ตื่นมาบ่เห็น
ไปก็จะไปคราวเดียวนะมื้อนี้เนาะ
บ่
มา
ไปเบิดมื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้เรียน
เออ ก็สิไปจัดโต๊ะจัดหยังนี่ล่ะ
บ่ มันจัดโต๊ะแต่ว่า
เด้
มื้อวานนะคะ มันจะถูก
จักโมงเนาะ 4 โมงกว่าบ่ 4 โมงกว่า
เพิ่นให้นำบักกอนบ่
เพิ่นให้กับหลานชายเพิ่นอยู่บ่ ไปส่งหลานชาย นี่อ้อ เป็นจั่งใดล่ะนักเรียนใหม่ ได้ทักไปถามน้องอยู่
อยู่ได้อยู่
สวยๆ งามๆ จ้า พี่น้อง
โอ้ย น้ำมนต์ นักเรียนน้อยประถมวันแรง
เป็นจั่งใด ใส่ชุดนักเรียนล่ะบ่
เออ
น้ำมนต์
จะพามาแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้า แกงหน่อนางดินเนาะค่ะ หลังจากที่สาวประเดชปอกแล้ว ฝานแล้วเนาะ ก็เอามาต้มน้ำหนึ่งเนาะค่ะ ให้มันจืด ก็จะเอาน้ำยานางใส่เนาะจ้ะ แกงแบบบ้านๆ เฮาเลยจ้ะ หน่อนางดินขนาดต้มยังขาวอยู่จ้ะ ใบแมงลักใบผักอีตู่ งามๆจ้ะของสาวประเดช นี่ของเจ้าของเอง น้ำข้าวเบื่อจ้ะ น้ำข้าวเบื่อก่อน จะเป็นหอม ใส่ผงนัวจ้า ผงนัว ใส่บ่หลาย ใส่นิดนึง หน่อไม้ หน่อนางดินมันจะออกหวานๆแหน่เด้อจ้ะ อันนี้คือดอกกระเจียว มีอยู่สามดอก พร้อมเสิร์ฟจ้า ปาด ยั่วๆ พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ อุ้ย แซ่บๆ นำกันจ้า